สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิร์ดสุบองสุวรรณที่เขามาหาส้มซ่อง
ต้องครับ
คนอ้วน <laughs> กินข้าวมากะยาพี่น้องอ้วนแห้งแล้วทุกมือนี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
หนาบี้ออกไปเลย
อสบายดีตอนสวยๆพี่น้อง มื้อนี้หลายคนถามหาน้องหลีดไปไสไปไสไปไส น้องหลีดบ่ได้มาหามื้อนี้เฮาก็เลยสิไป
บ่มาหา
ตามโต
2-3 มื้อแล้ว
จะไปตามโตว่าเพิ่นเฮ็ดความผิดอิหยังเพิ่นคือบ่กล้ามาหา
นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวจะไปถาม
ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องไปถาม
แล้วก็สิไป
หาหน่อไม้เลย
หาหน่อไม้เลยเนาะ
คันสิเห็นนาง นางสิอยู่เฮือนบ่
แม่น
ไปเบิ่งพี่น้องมีความผิดหยังเนาะเราไปเบิ่งนำกันความผิดอะไรทำไมไม่มาหาแม่
แม่นเดี๋
เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกัน
ยวมีคำตอบคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวไปชมกันเด้อพี่น้องกำลังจะเข้าเมื่อบ้านน้องหลีดเนาะ
ไปบ้านน้องหลีด
ไปชวนเพิ่นว่าเพิ่นไปหาน้ำบ่หาน้ำไม้
ไปเปิดประตูเร็ว
ไปพี่น้อง
ไปเปิดประตู
กินข้าวบักหลายๆใส่ให้ไปเปิดประตูเบิ่งเขาได้ตัวจีจอยเลยเพิ่นแบบ
ไป
อ้วนนะ
กำลังสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งน้องหลีดมีความผิดอะไรทำไมไม่มาหาติดตามเบิ่งพี่น้อง ได้ลุ้นกันอีกไหมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องหลีดไม่มาหาแต่ว่าตอนนี้ฝนคือสิฝนสิตกอยู่พี่น้อง คือฝนสิตกคือฝนสิมา เฮาว่าเลยนะพี่น้องมันฮ้อนผิดปกติอย่ามันมาอีกยกหนึ่งอยู่ ผู้ใดที่เกี่ยวข้าวนั่นคือสิเตรียมกู้อย่าง กระทันหันเลยแหละ ไปพี่น้องไปเบิ่งน้องหลีดคือผมมาหาเฮา เป็นเพราะอะไรเฮาก็บ่ได้ฮ้ายบ่ได้อีสังดอก บ่ได้ฮ้ายบ่ได้ว่าอีสัง แต่ว่านางไม่มาหา เฮาก็ต้องตามโตพอพี่น้องถามมาหลายเฮาก็เลยไปตามโตน้องหลีดติดตามไปเบิ่ง
งามแท้เนาะ
โอ้นาตีนบ้านนั่นนะทำมันเกิดอะไรขึ้นก่อนนะ
ป้าพี่น้องเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ มาทางลัดไปนี่นะจ๊ะ ไปทางโค้งไปทางลัด หนทาง พี่หันมาทางนี้พี่น้อง
ไม่ได้
อีกฝั่งหนึ่ง สิเป็นหน้าเจไซแดง
นี่บ่แม่นอยู่กลางนะ นี่บ่ทันออกนะ
เออ
โอ้ยจะออนเขาเขาเจ้าเด้
ป้าดงามโพดโพดเนาะ พี่น้องเบิ่งนะ
นี่หมาพ่วงมัน
มีแต่ห่วงใหญ่ๆหมากใหญ่ๆป้าดโธ่ อุ้ย ทางขาด <laughs> ทางลัดมาบ้านน้องหลีดนะจ๊ะ นี่สิเป็นทางลัด ป้ามุมสูง สวยงามมากพี่น้อง
แค่นี้
หาชมในยากเขาเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่
โยกมันทาง
ลัดมานี่ไกลเติบอยู่ ทางแคบ พี่น้องแต่บ่เห็นน้องหลีด ไปไสก็ไม่ใหญ่
ให้หน้ามันขาวติ้ม
เออ บ่เห็นน้องหลีด มาเจอคนดังนี่เนาะมาเจอไผเด้นี่ สบายดีไปลุงดูแถมบ่พาไปหาหน่อไม้นำได้
สบายดีป่ะลุง อ
นั่นทำอยู่
โอ้ย
เพิ่นตัดผมใหม่เด้อพี่น้องเด้อน้องตาวตัดผมใหม่
ตัดผมก่อน
มัน
งามเสผมน่ะ
เพิ่นมานั่งอยู่ผู้เดียวแหละ
เลี้ยบังแหนม
น้องเดือนจักไปไสบ่อยู่ มันอยู่กับแม่ใหญ่
คนเลี้ยไปคน
พอเข็มกำลังไปนำ น้องหลีดมาแต่นะ มาพ่อน้องเตาพี่น้องเอ้ยบังเอิญเจออีกแล้ว มันชวนหาหน่อไม้สิไปน้ำอยู่บ่หาหน่อไม้ ไปแล้ว
มันมือน่ะก็เดียว
มือน่ะงอน
โอ้ย อยากไปนำก็บอกให้ไปเพิ่นว่า
เออเพิ่นนะบ่
อันเช้าน้ำน่ะเพิ่น
<laughs> เช้าน้ำบ่ให้ไปน้ำบ่ บ่ห้ามก็อยากไปน้ำบ่ยันยุงกัดบางห้ามบางห้ามมีเสือแขนยาวแล้วบ่
ไปนำก็บอกให้ไปเพิ่นว่า
มีเสือแขนยาวเพิ่น เตรียมมาห่อไว้บ่นี้ <laughs> ห้ามดูจอยลงบ่จ๊ะ จอยอยู่บ่นี่ <laughs> บ่จอยดอก <laughs> อ้วน
ตัวเองมากกับมา
หีดสิบเบิ่งดู น้องเต๋ามาเจอน้องเต๋าพอดีเลย ในขู่เลยคนคิดฮอดตามหาน้องเต๋า กับน้องหลีดพี่น้องตามหาน้องหลีดบ่เห็นสองสามมื้อเลยหึค่ะว่าเฮ็ดผิดหยังเนาะบ่ออกไปไกล
มือนั่นก็ไปนะลุงเชิญ
<laughs>
ว่านี่ว่าจะออกโอ้ยไปออกดอกพุ่นน่ะ กูสิไปหน้าทรัพย์สินได้ตัวเองไหวนะ เขาก็สิไปคือกันเปล่าวะ ขึ้นรถมิโก้ไปนำเขา คนเฮือนนี่ พี่น้องเฮือนนี่มาแล้วเราเมื่อทางนี้บ้านละพองน่ะ
เอา
ไปน้ำลาวเพิ่นก็ไปน้ำลาว
<laughs> ไปนอนอยู่พุ่น
งัวเขาพัดได้ลูก
อ๋อว่าเขาจะได้ลูก
อาจารย์เมื่อ ถ้ากินน้องงัวตะกอนเขาอ่ะ
<laughs>
ถ้ากิน
น้ำกินข้าวกับยังมาหำ
บ่มีหยังดอกในเฮือนน่ะติมว่าโอ้ยจักสิพาไปใส่จ่อยว่ะเฮือนก็มีแต่เฮือนซื่อๆเขาจะได้ก็ให้เขาย่อไปช้ามันว่ะ
ฮะ กินกับปิ้งหมูบ่ กินกับกระปูคือว่าเมื่อกี้นี่
กับกระปู
น่ะ <laughs> เวลากินกับกระปูแม่นอยู่บ่
กับกระปู บอกนะแม่
เออกินกับกระปูโอ้สมพอจึงแข็งแรงใส่เบิ่งดู ชกมวยกันเบิ่งดูเฮา <laughs> อยากไปหาน้องใหม่นำได้นี่สิไปบ่เลยสิแล่นปลาแม่ปะจ๊ะ ก็สิแล่นปลา
ไปบ่ ไปบ่
ไอ้หลีแล่นปลาเห็นอะไร ห้ามก็แล่นนำหรือบ่
นั่งแหละ
<laughs> ไอ้หลีนะแห้ง
มันห่อไปบอกว่าไอ้ไงมั่งมาแล้ว
อืม
ตัดจึงคูดมาให้แม่เลยนะแม่รู้ยังคุ้นเที่ยวไปกับแม่ใหญ่
อืม อืม
แม่ใหญ่นั่นเสียงเขาแม่
ไปพี่น้อง <laughs> เราก็ลูกจักได้อีหยังมาผู้ละคน ได้อะไรมา
เออ
แกงคูน
โอ้
<laughs> อุ้ยผู้ก่อพี่น้องบ่เห็นลายมือเป็นอะไร คิดฮอดอยู่บ่
สบายดีป่าลุง
สวัสดีปะลุงคนนี้เด้
สบายดีป่าลุง ตา ตานะ
กินข้าวแล้วแต่เช้ามัน กินกับหยัง
กินแล้ว
กับปีป้านะคะกับคุณ
กินปลาหนองงัว
คุณ <laughs> ดำเลยบาทนี่ไปตากแดดแล้วจ้ะ
เพิ่น โอ้ยให้ประพันธ์ตัดเป็นคูณ
อืม
ตัดให้อยู่มาผู้เดียวกู
อืม
จักอัน
ช้อนมาจังถอนพวก
มันเอาหนึ่ง
อืม
แล้วเอากกมัน บอกเห็น แล้วตีเมื่อสิมาส่งอยู่ติ
เนี่ยถ้าเบิ่งนั่งนะถ้าเหนื่อยเที่ยงหลุดก็ได้ถ้าส่งนะ ถ้าเห็นมันเป็นโผเลยอ่ะปิดโทรทัศน์ ถ้าหอยว่าเอาอยู่ไปไว้บนเก่าซ้ำออกมาเลยเลย
นี่แล้ว
เจ้าติ้มหูจักอยู่
เพิ่นอยากไปนำ
ไป
นี่น้องตาวอยากไปหาหน่อไม้นำ
หน่อไม้
ถามว่าแพงไหมนะมีว่าแพงคนน่ะ
ไม่ขั้นกอบ่มี
เอออย่างผีค่ะเออมาหน่อยยังอยู่
เด้
มันจะไปใช้
บ่ได้นอนนะแม่ใหญ่คืนหนึ่งไปนอนอยู่หน้าบ่ น้องดีดนะ
นอนเบิดทุกคนไปนอนอยู่หน้า เพิ่น
ไม่ใหญ่ก็ไปนอนห้าอันถ้าเบิ่งนางตอนเด็กนะ อันใหญ่นอนรับเด้อสิได้สิยา
อืม
เขาไปหาหมุนเขาไปหมุนเขาไปในมุ้งแล้วนะถ้านอนอยู่สาถืออนุเขาไปอีกนอนมุ้งมันนะนอนสามคน
อีนุชก็ไปอีก ง้มเบิ่งหอดไผมานอนนี่อีนุชว่าของบ่อนนอนเฮาอะจ้ะ ง้มเบิ่งนุชเหรอ อีหลีได้ชนะคุณเฮาสุกไปคน
ฮันเดฮัตะกี้ฮักขึ้นนอนเสือนะอีเนี่ย
อ
นอนเหลือเลยื
ม
ของบ่อนนอนเฮาคนเฮาสุกลงตีคนว่าอีหลีสุกอีหลีลง
<laughs> หรือสิงอนเนี่ยไปชักบ่หายไปนะ
ไปบ่เต้า
ยุงหามมันติ
ไปบ่ ไปเยอะ
อยากไป
ไปบ่เออ
<laughs> อายุ
มาจอบเท่าไรเถื่อบ่เห็นมีไงลังกอม
<laughs>
ตากไงลังกอมไปใส่
แต่ละมื้ออยู่นี่บ่
เออ
มาเห็นนะ เขาก็ทิปเห็นเนาะ
ไปลงเอาเสือแขนยาวนั่นนี่ดิ
ไปหนูเสือแขนยาวเด้อสิไป
พูดเสือแขนยาว
จะกินข้าวหรือยัง กินแล้วเนาะ
กินแล้ว กินแต่พร้อมกันเพิ่นขึ้นมามาจะหาหลงไม้จัง
เจ้าก็หากับมานี่บ่เฮิง
เออมาเฮิงแล้วแต่เช้าเติบพูนแล้ว
เออ
ตั้นมาแต่บ้านชีวิไล
โอ้ย
มาน้ำเรา
โอ้ยพระเอกน้อย
เฮ้ยขึ้น
ส่งผมไปตาม
ช่องผม
ทรงผมหามเท่อหลีอายวะ
อีอันน่ะร้อยตัดให้
อืม
ไปบ่หาหน่อไม้น่ะฮะ
คือขาวไอ้เนาะ
ไปบ่ลอยไปไป
ไปไปใช้เว้าใหม่ดูถ้าบ่แพงแม่น้ำบ่ไผไปนำ
เอาดูหัน
เมื่อกี้แม่ใหญ่ท้าว่าแพงอยู่ว่าแม่น้ำแพงกันนะ
เมื่อน่ะเออจะไปน้ำก็บ่ให้ไปเพิ่นล่ะเพิ่นจมแล้วบัดนี้ไป
อืม
แล้วก็รีดเขาบ่ได้สร้างสิเห็นเพิ่นว่า
แล้วเพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นอยากไปน้ำ
เออ
เขาว่าเราว่าทางเพื่อนมันแหง
เมื่อไหร่อยากเมื่อออกเมื่อน้ำเพื่ออยากขึ้นรถแหละเดี๋ยวก็ทางเปื้อนทางเปื้อนถึงไปได้ทางสิแหงว่าเพิ่นถามนะ
เออ
อืม
ลุงเขาเสือแขนยาวนั้นเฮ้ย
น้ำมันเปาะใช่เนาะ
ถึงว่ากันคุณรอกันคุณรอ
ปูคายพี่น้อง
ป้าพี่น้องกับปูคายปูตัวใหญ่อะไรนี่
ต่างกันได้มันต่างกับปูนาเพอมันมีขนส่วนไรหวยปลาแดกนี่แหละกับปูคายลายนะหวย
แล้วก็ซีนมันหลายเนาะ
คุณเขาไปยังหัวไหล่คุณ
อืม
เขายังครบ
มันคบกัน
ที่หลายได้มันกับมันได้
ป้าน้องตาวกินกับข้าวกับอันนี้แหละ
ตัวเดียวกับอิ่ม
ตัวเดียวกับอีแม่น
สี่คนเด้อ
ป้าพี่โถ
ปูคาย
กระปูคายจักกระซืนมันนั่นได้เนาะซื้อทางฝั่งไทยเป็นห้อง
ปูแดงบ่
ผู้แดงกับตัวแดง
ปูแดงตัวแดงบ่
คือกันนะเออ
อืม
คือกันอยู่หักที่แดง
อืม
ผู้แดง
โอ้ยกัดเต้ากัดเต้ากัดเต้า
มันดงหลวงแต่อึด
โอ้ยบ่ได้จังเอ้า
แล้วเสีย
เมื่อจะเอาคู่ให้
เออบ่เห็นบ่ได้เห็นมันใกล้ๆจักเทื่อเลยน้องเตานี่พี่น้องโอ้หน้าตาดีเด้อ
อ้าวโธ่ตัวไหนแท้อันนี้เต้า
เอาเบิดบ่
เออแน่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 
ค้างใส่หมอค้างใส่ยังหมด
มาสอบถามน้องหลีดก่อน น้องหลีด2 วันไปไหนทำไมไม่ออกนา
วันที่หนึ่งก็ไปปักโซนน้ำสาวนาง
วันที่สอง
วันที่สองก็ออกนาสติน
ได้ยินแว่วๆมาว่ายังไง <laughs> น้องหลีดไปทำผิดอะไรมา ทำไมไม่กล้าออกหาแม่ เออ
อันที่
ไปยัง ไปนาประเสริฐมื้อใด
ไป
ไปนาประเสริฐน่ะ เคยไปอยู่ วานซืนนี่
วานซืนนี่ วานเฮาบ่ได้ไป มื้อซืนเฮาก็บ่ได้ไป
ปะ
ตึงเฮาก็บ่ได้ไป เห็นบ่ นี่เฮาก็ลืมแล้ว
เออ
ได้ยินแม่ใหญ่เว้าเนาะ
ฮะ อันเอาเงินเจ้าน่ะไปซื้อซิม
เออ
เฮาสิแทน
เอาเงินแม่ไปซื้อซิม
เออ แต่บ่มีเงินแทนแม่ เราบ่กล้าออกไปหาแม่บ่จัก ตอบตามความจริงว่าน้องหลีด
แม่นบ่ แม่นบ่แม่น
เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วเพิ่นเอาเงินแม่ เอาเงินมา แม่น่ะฝากเงินน้องหลีดมาจ่ายค่าขนมมื้อน่ะ บ่มีเงินน้อย น้องหลีดก็เลยได้โทรศัพท์ใหม่มา ก็เลยเพิ่นก็เอาไปซื้อซิมมานี่ เพิ่นเลยย้านแม่น้ำเพิ่นฮ้าย แต่ว่าจั่งใด เลยบ่กล้าออกไปหา
ได้ยินป้าเชิญเรา
สิฮ้ายทั้งเงิน 10,000 เด้ สิฮ้าย
ใช่เลยนะ เฮาได้
เอาเขาเอาไปเลย นี่ขอก่อนนะ หันหน้าเห็นหน่อไม้ เห็นหน่อไม้ละ
ไป ไปเบิ่ง
เอาลงมาทางนี้บ่
ไปเลยพี่น้องเอ้ย มาไปพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเลย ตามน้องหลีด
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาส่ง
ว้า สุดน้องหลีดเนี่ยยังโหด กันเขาก็หน่อไม้ออกมาบ่ได้เลย
ทั้งไป